สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน เมื่อวานนี้ผมทำรายการช่วงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ส่งรายการให้พี่น้องได้ รับรู้รับทราบเรื่องของพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านการแบ่งปันของตัวผมนะครับ วันนี้ผมจึงขอส่งรายการสองวันติดต่อกันนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงรายการตอนท้ายก็ขาดหายไปอีกนะครับ ก็ผมก็ขอเสริมจากเมื่อวานนี้ว่า การกระทำในโลกนี้ส่งผลต่อชีวิตหน้าเสมอนะครับ กระทำความดีก็ส่งผลดีสำหรับชีวิตหน้า กระทำความไม่ดี ก็ส่งผลความไม่ดีในชีวิตหน้านะครับ บางทีในบั้นปลายแท้ของชีวิตแล้วเมื่อตายไปแล้ว ผู้ที่กระทำความดีก็จะมีแสงสว่างสุขใส เป็นเส้นทางเดินไป เพื่อจะได้เข้าไปสู่สวรรค์ได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ผู้ที่กระทำความไม่ดี ก็คงจะอยู่ในความทุกข์ทรมาน มีความมืดมิดไม่สามารถมีแสงลอดผ่านมาได้เลยแม้แต่น้อย ก็เป็นความทุกข์ทรมานตลอดไปเลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นชีวิตนี้ชีวิตเดียวจึงเป็นชีวิตที่ต้อง พิสูจน์ตนเองด้วยความอดทนและพยายาม เพื่อจะได้เดินทางไปสู่เมืองสวรรค์ได้พบพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้อย่างสง่างาม ด้วยความอดทนและพยายามนะครับ วันนี้พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางหนังสือปฐมกาลในบทที่สามสิบเจ็ดข้อสามถึงข้อสี่ ข้อสิบสองถึงข้อสิบสามก ข้อสิบเจ็ดขถึงข้อยี่สิบแปด และพระวสารของนักบุญมัทธิวในบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อสามสิบสามถึงสี่สิบสาม ข้อสี่สิบห้าถึงข้อสี่สิบหกนะครับ ก็เป็น ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่แผ่ขยายไปในทุกที่นะครับ แล้วก็ในทุกเหตุการณ์ในชีวิต ทั้งในอดีตปัจจุบัน ในอดีตที่ผ่านมาจากหนังสือปฐมกาลนี้ ก็เป็นบทเรียนสอนใจได้อีกบทหนึ่งนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญมัทธิวเองก็เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ วันนี้พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์ทรงมีความรักความเมตตา เป็นบทเรียนให้กับ ลูกๆของพระองค์ สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือเป็นเรื่องของ พฤติการ การสมรู้ร่วมคิดนะครับ พฤติการการสมรู้ร่วมคิดที่ เอ่อ พี่น้องทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับของยาโคบ หรืออิสราเอล ที่ได้สมรู้ร่วมคิดกัน ต้องการที่จะ ทำลายโยเซฟนะครับซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้องที่องค์ที่ ไม่ใช่องค์นะครับที่ยาโคบรักมากที่สุดนะครับ เอ่อ ตัดเสื้อยาวให้นะครับสวยเป็นพิเศษเลย พี่ๆอิจฉาน้องเหมือนกับที่อาดัม และเอวามีคาอินและอาเบล คาอินก็อิจฉาอาเบลก็ฆ่าอาเบลตาย วันนี้พี่ๆทั้งสิบเอ็ดคนก็อิจฉาโยเซฟ ที่ยาโคบรักเขามากกว่าพี่ๆคนอื่นๆ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการอาจจะ คิดไปเองหรืออย่างไรนะครับเพราะว่าความรักของพ่อแม่ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วแท้ที่จริงแล้วพระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคน พ่อแม่ก็รักบุตรของตนเองทุกคน แต่ว่า อยู่ที่ มุมมองของบุตรบุตรทุกคนนะครับว่า จะเลือกมุมมองไหนมา เป็น ความคับข้องใจหรือมาเป็น ความ เอ่อก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในการดำเนินชีวิตก็อยู่ที่แต่ละมุมมอง เช่นเดียวกันมุมมองของพี่สิบเอ็ดคนในวันนี้อิจฉาโยเซฟแล้วก็นำโยเซฟไป พ่อก็ ก็นึกว่าไม่มีเหตุการณ์อะไร นึกว่าพี่ๆจะรักน้องก็บอกให้น้องไปหาพี่ๆ นะครับที่ไปพบพี่ชายที่เมืองโดทานนะครับ เมื่อไปแล้วพี่ก็สมคบสมคบคิดกัน ต้องการจะกำจัดโยเซฟ แล้วก็ มีรูเบนนะครับที่ ยังคิดว่า น่าเห็นใจน้องอยู่เหมือนกันก็ แทนที่จะฆ่าน้องเสียก็เอาน้องลงไปในบ่อ รูเบนว่าทีหลังถ้า น้องยังอยู่ในบ่อก็จะมาช่วยชีวิตน้องแล้วก็พากลับบ้าน แต่พี่ๆเองเมื่อ ไม่น่าเชื่อนะครับเอาน้องลงไปอยู่ในบ่อแล้ว แต่ดีว่าบ่อไม่มีน้ำ เอ่อพี่ๆยังล้อมวงกันกินข้าวได้อย่างสบายใจ ก็ถือเป็น ความจิตวิญญาณของพี่ที่ ไม่ได้มีความรักนะครับ เมื่อกองคาราวานผ่านมาจะไปอียิปต์ก็ คิดขึ้นได้ว่าขายน้องดีกว่า ได้ตังค์ด้วยน้องก็จะได้ไม่ต้องเสียชีวิตด้วย แล้วถ้า เราได้อ่านพระคัมภีร์ในตอนต่อไป หลังจากนั้นโยเซฟเองนี่นะครับที่ เป็นผู้ที่จะช่วยเหลือ ตระกูลของยาโคบนะครับเพราะว่าอิสราเอลเริ่มอดอยากแล้วต้องไปซื้อข้าวที่อียิปต์ พี่ๆก็ไปซื้อข้าวมาให้พ่อ สุดท้ายยาโคบก็ได้เจอกับโยเซฟอีกนะครับ นี่เป็นความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นบทเรียน เป็นเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนให้กับมนุษย์ทุกคนได้ เป็นเหตุการณ์ให้เกิด ที่สามารถเป็นบทสอนใจ จะได้เรียนรู้ว่าควรจะทำสิ่งใด หรือไม่ หรือไม่ควรจะทำสิ่งใดนะครับ เป็นต้นเหมือนกับในพระวสารวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ เจ้าของสวนก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ มีน้ำใจกว้าง ให้คนเช่าสวน ให้มีผู้เช่านะครับ หาคนเช่ามา ก็ต้องการที่จะทราบถึงว่าผู้เช่าแต่ละคน ได้ทำผลงาน ทำความดีงามมากน้อยเพียงใด หลังจากที่ได้มีโอกาสได้เช่าสวนของพระองค์แล้ว ก็ให้ ผู้รับใช้ไปสอบถามถึงผลผลิตที่ได้รับ ก็ ผู้เช่าสวนก็สมคบคิดกันฆ่า ไม่ต้องการที่จะ ฆ่าทุบตีนะครับ แล้วก็ฆ่าด้วยสำหรับบางคน เอ่อ เจ้าของสวนคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ส่งให้บุตรไป บุตรก็คือองค์พระเยซูเจ้า ไป เพื่อที่จะ บอกถึงเรื่องของค่าเช่า ได้จะสอบถามถึงเรื่องของผลงานที่ ผู้เช่าสวนได้ทำ สุดท้ายแล้ว เอ่อ เขาก็ได้ฆ่า บุตรของเจ้าของสวนเสีย องค์พระเยซูเจ้าได้สอบถาม ทั้งผู้ฟังแล้วก็บรรดามหาสมณะ และผู้อาวุโส ก็กลายเป็นว่า ทุกคนก็ตอบตรงกันว่าเจ้าของสวนจะกำจัดพวกใจอำมหิตนี้ อย่างโหดเหี้ยม และจะยกสวนให้คนอื่นเช่า ซึ่งจะแบ่งผลคืนให้เขาตามกำหนดเวลา นะครับ เป็น ศิลาหัวมุมที่ชาวอิสราเอล ไม่เห็นคุณค่า ของ องค์พระเยซูเจ้า ไม่เห็นคุณค่าของบรรดาประกาศกต่างๆ ไม่เห็นคุณค่าของโอกาสที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้เขา นะครับ คุณค่าโอกาส รวมทั้งข่าวดีขององค์พระเยซูเจ้า จึงแผ่ขยายไปทั่วทุกทิศทุกทาง ทั่วโลกนี้นะครับ โดยไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นผู้ที่เปิดใจ ผู้ที่ มีจุดยืนของตนเอง มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้อง พยายามอดทนที่จะเดินทางไปสู่เมืองสวรรค์ให้ได้ เป็นเมืองสวรรค์ เป็นชีวิตนิรันดร สิ่งเดียวที่กระทำได้ก็คือการวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินชีวิตด้วยความสุภาพถ่อมตนนะครับ พฤติกรรมหรือว่าพฤติการสมรู้ร่วมคิดนี้ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ การสมรู้ร่วมคิดก็เป็นพฤติการลับ พฤติกรรมลับๆที่จะ กำจัดใครบางคน ต้องการที่จะ เอ่อ ต่อต้านคนบางคนหรือบางกลุ่มนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ น่าเป็นห่วงนะครับ เหมือนกับ ช่วงข่าวเช้าเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ดูเรื่องที่คุณหมอพรทิพย์นะครับ ถูกพฤติกรรมสมรู้ร่วมคิด ชี้มูลความผิดให้ท่านมีความผิด เกี่ยวกับปัญหาคอร์รัปชันเรื่องการซื้อเครื่องมือตรวจวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ นะครับ ที่อย่างคุณหมอพรทิพย์เอง ท่านก็มีจุดยืนที่จะช่วยเหลือทุกๆคนที่ได้รับความเดือดร้อน แต่ท่านก็โดนพฤติกรรมสมรู้ร่วมคิด ทำลายอยู่ในเวลานี้ แต่เมื่อถึงที่สุดแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเปิดเผยทุกสิ่ง ให้สังคมได้เรียนรู้ ให้สังคมได้เป็นบทเรียนได้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีจุดยืนของตนเอง มีเป้าหมายชัดเจน วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เดินไปด้วยความอดทนและพยายาม สวรรค์อยู่ในหัวใจอย่างแน่นอนแล้ว ตั้งแต่ในโลกนี้แล้วนะครับ ขอทุกๆท่านได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตตลอดวันและคืนนี้ สำหรับพี่น้องต่างความเชื่ออื่นๆนะครับ ชีวิตก็ต้องมีจุดยืน ชีวิตต้องมีความจริงเป็นหลัก ชีวิตต้องมีความดี เป็นหลักยึดเหนี่ยวนะครับ อย่าได้ไปสมรู้ร่วมคิดทำสิ่งที่ไม่ดีกับใครเลย ต่อต้าน ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับขบวนการเหล่านี้ ไม่ว่าในครอบครัวในชุมชนในองค์กร ในสังคมใดๆนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านและเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ